ฮัลโหล ฮัลโหล นี่กรองน้ำเกษตรหรือเปล่าคะ ว้าว ใช่ค่ะ นี่คือที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือกรองน้ำเกษตรนั่นเองค่ะ กรองน้ำเกษตรของเรานะคะ มีสต็อกแน่นๆ จุกๆนะคะ พร้อมส่งคนลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ เรามีสต็อกนะคะ ตั้งแต่ขนาดหกขุนนะคะ หรือว่าสามทับสี่ค่ะ จนถึงขนาดสามนิ้วแบบตัวนี้เลยค่ะ สำหรับสินค้าของเรานะคะ ยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพนะคะ ตัวกรองตัวนี้นะคะ ไส้กรองของเขาด้านในนะคะ จะเป็นลักษณะแบบแผ่นดิสค่ะ แผ่นดิสเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะแกะให้ดูกันเลยนะคะ แผ่นดิสนะคะ ด้านในนะคะ จะเป็นกรองแบบนี้เลยค่ะ สีแดงๆส้มๆแบบนี้นะคะ ก็คือมีคุณสมบัตินะคะ ที่สูงกว่าแบบตะแกรงธรรมดานะคะ ก็คือสามารถกรองสิ่งสกปรกแล้วก็สิ่งปฏิกูลได้ดีกว่านะคะ นั่นเอง แล้วก็นะคะถ้าสมมุติว่าในการที่ใช้ระบบงานสวนต่างๆนะคะ ถ้าจะต่อเข้ากับท่อ พี วี ซี ต่อยังไงนะคะ ตัวกรองน้ำเกษตรของเรานะคะ เพียงแค่เราใช้อุปกรณ์ พี วี ซี ค่ะ เป็นต่อตรงเกลียวในแบบนี้นะคะ สวมกับตัวกรองน้ำเกษตรของ เราเพียงแค่ใช้อุปกรณ์ พี วี ซี นะคะ เป็นต่อตรงเกลียวในแบบนี้นะคะ เกลียวของเขาจะสามารถสวมเข้าหากันได้แบบนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเดินท่อน้ำ พี วี ซี นะคะ ต่อเข้าปั๊มนะคะ ผ่านเครื่องกรองของเรานะคะ หายห่วงค่ะ เรื่องคุณภาพนะคะ สามารถใช้กรองสิ่งปฏิกูลนะคะ ได้ดีค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ตัวกรองน้ำเกษตรของเรานะคะ มีการันตีคุณภาพมาตรฐานสากลนะคะ โดยการที่จะมีการส่งตรวจนะคะ คิว ซี นะคะ ก่อนออกจำหน่ายถึงมือลูกค้าทุกชิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะลูกค้านะคะหายห่วงค่ะ เพราะเราคัดสรรของดีมีคุณภาพนะคะ ให้กับคุณลูกค้าแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เราจะมีสินค้าดีๆนะคะ มานำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ